7 เดือนบรรลุธรรมเดือนที่4วันที่18ถึง25ทำไมถึงยังติดข้องในขันธ์ ช่วงนี้ปฏิบัติก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆจิตเงียบนิ่งตื่นรู้เห็นความเกิดดับทั้งหยาบและละเอียด มีบางช่วงงานเยอะมากต้องครุ่นคิดหนักหน่วงและใช้เวลายืดยาว แต่พอเสร็จงานแล้วกำหนดอาการตรึกนึก เห็นความตรึกนึกเกิดดับ 2-3 รอบก็เบาลง กลับมามีความสุขแบบพักอยู่กับลมหายใจและอิริยาบถได้อย่างสบาย แต่พอท้ายๆของช่วงนี้เมื่อใกล้วันสิ้นเดือนเข้ามาฉันก็เกิดความสงสัยขึ้นมาอีกว่า เอ๊ะ เห็นขันธ์เกิดดับก็แล้วมานะก็น้อยลงแล้วทำไมตัดอุปาทานในขันธ์ไม่สำเร็จเสียทีนะ เลยได้ย้อนกลับไปอ่านปุณณมสูตรอีกรอบเพราะคุ้นว่ามีคำถามและคำตอบชนิดนี้อยู่ ซึ่งฉันก็ได้คำตอบชนิดเปิดโลกจากพระพุทธเจ้าดังคาด คือเมื่อภิกษุทูลถามว่าอุปาทานขันธ์ห้าเหล่านี้มีอะไรเป็นมูล พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า มียินดีเต็มใจเป็นมูล ภิกษุรูปเดิมทูลถามต่อว่าอุปาทานกับอุปาทานขันธ์ห้าเป็นอย่างเดียวกันหรือไม่ หรือว่าอุปาทานนั้นเป็นอื่นจากอุปาทานขันธ์ห้ากันแน่ พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า อุปาทานกับอุปาทานขันธ์ห้า จะอย่างเดียวกันก็ไม่ใช่ จะเป็นอื่นจากกันก็ไม่เชิง ความกำหนัดพอใจในอุปาทานขันธ์ห้านั่นแหละ เป็นตัวอุปาทานในอุปาทานขันธ์ห้านั้น ภิกษุรูปเดิมทูลถามต่อว่าความเห็นว่าขันธ์เป็นตัวของตนมีขึ้นได้อย่างไร พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า ปุถุชนผู้ไม่ได้สดับสัทธรรมเป็นผู้ไม่ได้เห็นพระอริยะ ไม่ฉลาดในธรรมะของพระอริยะ ไม่ได้ฝึกตนในธรรมะของพระอริยะ ไม่ได้เห็นสัตบุรุษไม่ฉลาดในธรรมะของสัตบุรุษไม่ได้ฝึกในธรรมะของสัตบุรุษย่อมเล็งเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยความเป็นอัตตาบ้าง เล็งเห็นอัตตาว่ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณบ้าง เล็งเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในอัตตาบ้าง เล็งเห็นอัตตาในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณบ้าง ด้วยการเล็งเห็นอย่างนี้แหละ ความเห็นว่าขันธ์เป็นตัวของตนจึงมีได้ ภิกษุรูปเดิมทูลถามต่อว่าความเห็นว่าขันธ์เป็นตัวของตนจะหายไปได้อย่างไร พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า อริยสาวกผู้ได้สดับแล้วในธรรมวินัยนี้เป็นผู้ได้เห็นพระอริยะ ฉลาดในธรรมะของพระอริยะ ฝึกดีแล้วในธรรมะของพระอริยะ ได้เห็นสัตบุรุษฉลาดในธรรมะของสัตบุรุษฝึกดีแล้วในธรรมะของสัตบุรุษ ย่อมไม่เล็งเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณโดยความเป็นอัตตาบ้าง ไม่เล็งเห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณในอัตตาบ้าง ไม่เล็งเห็นอัตตาในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณบ้าง อย่างนี้แหละความเห็นว่าขันธ์เป็นตัวของตนจะหายไปได้ ฉันอ่านแล้วก็ได้ข้อสรุปคือถ้าเล็งเห็นความเกิดดับในขันธ์ห้าไม่ใช่อัตตาไม่น่ายึดมั่นถือมั่นอยู่อย่างนี้ ในที่สุดความเห็นว่าขันธ์ห้าเป็นตัวเป็นตนก็จะหายไปเอง แต่ไม่ใช่ทวงถามว่าเมื่อไหร่ เพราะการทวงถามนั่นเองจะย้อนกลับไปที่จุดเริ่มต้นของอุปาทาน คือจะยินดีเอามรรคผลให้ตัวฉัน ขณะที่เราเต็มใจให้ความคิดเกิดขึ้น ขณะนั้นก็มีอาหารเลี้ยงอุปาทานอีกมื้อหนึ่งแล้ว คราวต่อไปเมื่อมีเอ๊ะขึ้นมานิดเดียวสงสัยว่าทำไมไม่ได้มรรคผลเสียที ฉันก็ดูเข้าไปในขณะจิตนั้นทีเดียวว่า ความยินดีเต็มใจที่จะมีสังขารขันธ์นั้นๆบังเกิดขึ้นแล้ว เมื่อเห็นละเอียดว่าเป็นแรงทะยานบางๆที่มีใยเหนียวแน่น จิตก็ละวางเสียได้ตามธรรมชาติ และเห็นมันดับไปไม่ต่างกับลมแล้งอย่างหนึ่งเท่านั้น